องค์การบริหารส่วนตำบล therdthai ขอแนะนำให้ทุกท่านปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดน้ำขังในบริเวณบ้านและในชุมชนของท่าน ด้วยมาตรการสามเก็บ เก็บบ้าน เก็บน้ำ เก็บขยะ และมาตรการห้าปหนึ่งขอ ปิดภาชนะไม่ให้ยุงลายวางไข่ เปลี่ยนน้ำในภาชนะทุกๆสัปดาห์ ปล่อยปลาหางนกยูงลงไปกินลูกน้ำ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้สะอาด ทำเป็นนิสัยอย่างสม่ำเสมอ และขัดภาชนะที่มีไข่ยุงลาย สอง ป้องกันการถูกยุงกัด เช่น ใช้ยาทากันยุง สวมเสื้อผ้าที่ปกคลุมร่างกาย และนอนในมุ้งทุกคืน สาม ศึกษาข้อมูลหรือความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกให้กับคนในครอบครัวและชุมชน เพื่อสร้างความตระหนักรู้เพื่อป้องกันโรค สี่ สังเกตอาการของโรคไข้เลือดออก หากมีอาการไข้สูง ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ และมีจุดเลือดออกตามร่างกาย ควรรีบพบแพทย์ทันที ถ้าหากพบว่ามีผู้ป่วยในชุมชน ให้รายงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อเฝ้าระวังและควบคุมการระบาด ร่วมมือกันปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก และสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก สนับสนุนโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบล therdthai โดยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบล therdthai